สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ SIGNO E-Sport Channel นะครับ ก็คลิปนี้นะครับ แอดก็จะมาสอนวิธีเซต Macro คลิกรัวนั่นเองนะฮะ ซึ่ง Macro นี้นะครับ ท่านสามารถประยุกต์ใช้ได้กับหลายๆเกมเลยนะฮะ เออ คือ คือได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็น Minecraft Roblox อะไรก็ตามที่ต้องใช้คลิกรัวๆ โดยที่เราไม่ต้องกดคลิกย้ำๆ เออ นะฮะ แค่กดค้างไว้เท่านั้นเองนะครับ เออ จะเอาไปใช้กับ Point Blank ก็ได้นะฮะ เกมอะไรก็ได้นะครับ ที่ใช้การคลิกเนี่ย แล้วเราต้องการให้มันคลิกรัวเนี่ย อ่า แต่จริงๆเนี่ย คือวิธีการเซตเนี่ย มันจะคล้ายๆกับ การเซต Macro ของ ปืน เอ ยู จี Point Blank นะครับ แต่อันเนี้ยคือทำคลิปแยกต่างหาก เพื่อที่จะได้เข้าใจแล้วก็ชัดเจนขึ้น ซึ่งการทำเนี่ยมันจะมีสองวิธีนะฮะ เออ มันจะมีสองวิธีนะครับ วิธีแรกเลยนะ ก็จะเป็นในส่วนของไฟล์คีย์นะครับ กับอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นในส่วนของ สูตร Macro นั่นเองนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวทำยังไงเดี๋ยวไปดู เอาวิธีแรกก่อนนะฮะ ก็คือ เออลืมบอกนะฮะ อันนี้มันเป็นของเมาส์ GM951 นะฮะ เออ ก็ มาถึงให้ไปที่ ในส่วนของเนี่ยฮะ หน้า Advanced นะครับ เปิดหน้าโปรแกรมมาเจอหน้าตาอย่างนี้นะ แล้วก็ให้มาดูตรงนี้เลยเนี่ย ไฟล์คีย์เนี่ยเห็นไหม อ่า คือตรงนี้เราสามารถเลือกได้ นะครับ อย่างต่ำสุดเนี่ย อันเนี้ยมันจะเป็นในส่วนของคลิกนะฮะ ถ้าเราเอา แนะนำนะฮะ ให้ไว้ที่สอง ส่วน speed เนี่ยคือความเร็วของมัน นะครับ ความเร็วของมันเนี่ยก็เอาให้สัก เอาสักห้าก็ได้ นะครับ ยิ่งน้อยจะยิ่งไวนะฮะ อืม ยิ่งน้อยคือยิ่งไวนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ ให้ติ๊กถูกไว้ก็คือมันจะทำงานวนไปเรื่อยๆนะฮะ วนไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะปล่อยมือนะครับ แบบนี้นะ อ่ะทีนี้กลับไปที่หน้า หน้าใส่ปุ่มครับ แนะนำว่าให้ไว้ที่ game mode นะฮะ เออ แล้วก็เปลี่ยนปุ่มใดปุ่มหนึ่งให้เป็น left ก่อนนะครับ อ่า เนี่ยแอดแนะนำว่าให้เปลี่ยนเลขห้าให้เป็น left click นะครับ แล้วกลับไปที่ปุ่มหนึ่ง แล้วก็ไปที่นี่นะครับ Special Key เลื่อนไปที่ Fire Key นะครับ แล้วเมื่อกี้เราเซตไปที่ Fire Key หนึ่งใช่ไหม เราก็เลือกหนึ่งครับ ซึ่งมันสามารถปรับแต่งได้ทั้งหมดสาม Fire Key นะ เออ เราเลือกไปที่ Fire Key หนึ่งนะฮะ นี่เท่านี้เรียบร้อยนะฮะ เสร็จแล้วนะครับ เออ เสร็จแล้วนะ ทีนี้คลิกธรรมดามันจะอยู่ที่ปุ่มเลขห้าแล้วนะฮะ ส่วนเลขหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นคลิกรัวๆนะนะ อย่าเอาไอ้เลขหนึ่งเนี่ยไปกดคลิกอะไรก็ตามนะครับ มันจะขึ้นมารัวๆเลยนะ เออ อันเนี้ยเดี๋ยวลอง test คลิกให้ดูนะครับ อันนี้เราจะ test คลิกด้วยการเอาห้าวินะครับ อ่า เดี๋ยวลองกดค้างทิ้งไว้ใช่ไหม ดูนะ ว่าจะได้กี่คลิก อ่า เนี่ยฮะ you click with the speed speed อ่า สิบแปด คลิกต่อวินะครับ เนี่ย ได้ เก้าสิบสอง คลิกใน ห้า นาที ให้ ห้า วินะครับ นี่ถือว่าเร็ว เร็วเกินมนุษย์แล้ว เออ นะครับ อืม ก็ประมาณนี้ อันนี้คือในส่วนของไฟล์คีย์นะครับ ส่วนวิธีที่สองนะ เดี๋ยวขอ reset ก่อนนะครับ เรา reset เมาส์ก่อน อืม วิธีที่สองคือเราจะไปใส่สูตร สูตร Macro นะครับ ก็คือให้ไปที่หน้า Macro ตรงนี้นะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยคลิกเนี่ยนะฮะ เนี่ยนะครับ แต่อันนี้เดี๋ยวแอดจะทำให้ดูใหม่ อ่า เดี๋ยว delete ทิ้งไปก่อนครับ อ่ะ ลบให้หมดเลยแล้วกัน มา โอเค นะครับ เราใส่ไปนะฮะ ตั้งเป็นคลิก โอเคนะครับ เสร็จแล้วทีนี้เนี่ย ให้เรากด record นะครับ แล้วก็คลิกลงไป คือจริงๆอ่ะ ใช้คลิกเดียวก็ได้นะ คลิกเดียวก็ได้นะครับ เออ คลิกเดียวก็ได้ อ่ะ แค่คลิกเดียวก็พอ นะฮะ คลิกเดียวแล้วตรงนี้เนี่ย ตรง delay เนี่ย ให้คลิกขวานะครับ และ edit มัน เอาสัก เอ่อ ห้าสิบ นะฮะ แบบนี้นะครับ เอ่อ ส่วนที่เหลือเนี่ย เลือกไว้ตามนี้แหละนะครับ อ่า เสร็จแล้วให้กด add to mouse นะครับ ตรงนี้ มันจะมาอยู่ตรงนี้นะ นี่ก็กลับไปที่หน้า game mode ฮะ หรือจะไปออฟฟิศก็ได้ มันได้ทั้งสองอันนะ อ่า แต่ว่าแอดเลือกเป็น game mode นะฮะ แล้วก็เลือกไปที่ปุ่มห้า เปลี่ยนให้เป็นคลิกซ้ายก่อนเหมือนเดิมนะ เหมือนไฟล์คีย์เมื่อกี้เลยนะครับ แล้วมาเปลี่ยนปุ่มหนึ่งให้เป็น Macro ก็คือเนี่ย อันล่างสุดนะครับ แล้วเลือกไปที่คลิก นี่เท่ากับว่าตอนนี้ปุ่มหนึ่งจะเป็นคลิกรัวๆแล้วนะฮะ ส่วนเลขห้าจะเป็นคลิกธรรมดา อืม จะไปดู ลอง test อ่ะ วันนี้จะไวกว่าไหมเดี๋ยวลองดูนะ ห้าวินะ จะได้เท่าไหร่ อ่า อันนี้จะได้ เจ็ดสิบคลิกในห้าวิ อันนี้จะช้ากว่านะครับ ซึ่งมันคลิกเดียวนะ แค่คลิกครั้งเดียวนะครับ ซึ่งถ้าจะให้มันเร็วนะ แอดแนะนำว่าให้เพิ่มตรงนี้นะฮะ ให้มีหลายๆคลิกนะครับ เออ พอจะเข้าใจเนาะ นะฮะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ ซึ่ง Macro อันนี้เนี่ย อย่างที่บอกไปว่าท่านสามารถประยุกต์ไปใช้กับเกมอื่นๆได้ทุกเกมเลยนะ เออ เกมไหนก็ได้นะครับ ที่ต้องใช้คลิกนะครับ ต้องการให้คลิกไวๆ อย่างจะไปฟาร์มหินขุดดินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เออ คือแบบ กดค้างไว้เฉยๆเนี่ย ก็สามารถใช้สูตรนี้ได้เลยนะครับ อ่า ก็โอเคนะครับ มีประมาณเท่านี้ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ เออ นะฮะ สนใจก็หาซื้อกันได้นะฮะ อืม คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ